อีสิบยั่ยอีสิอีนะเลอยนะแ่ตัวเเล็กนด็นะอยากให้ออกก่อยากพ่งัไปดิดูคันดิอ่อนเดียวเลยไม่ต้องกลัวคันอ่อนอืมไม่ต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้ว อ่าเดีย์วิ่งเลยนู้นแหลไม่ปัดเหรอพี่ครับปัดได้บ้าเลยโดยโดยการเลยเปิดเพลง่อยดิเปิดนะไม่ใช่ปิด์ถึถ่ายวิดีโอใช่ไหม เ yeah, yeah. ยอะแยะใส่เลยเย yeah, yeah. <Yeah, yeah. S 1> อะแยะเยอะแยะเอาแล้วกินข้าวแล้วเอาแล้วกินข้าวแล้วด้วยเดี๋ยวทำให้ดู

หมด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 ไม่ได้ผมไม่ให้หมดยี e> make make ่ไปรอนี Listen, ่มันมันไม่ต้องปัาเบรกเข้าเองถ้าไอ้สปูลถ้าสายมันเหลือน้อยมันจะแน่นของมันเองจริงโอ้ยงั้นเลยหรอฮัลโหล ก็กระทงกำลังกินอยู่กำลังอาดอยู่ได้กระทงแล้วเออไอปลาทูทองนี่แหละกำลังกินอยู่ตัวนี้ตัวนี้น่าไม่น่าจะได้ตัวนะกำลังดูอยู่ดูถูกเขาไว้ก่อนกินน้ำบูอ่ะตัวตีนบลมั้งปกกระถ่างสามเป็นสามสองโซ่อีกจะหมดลอกเลยจะสายจะสายยี่สิบไม่แน่ตัวละยี่สิบมลูสายยี่สิบไม่แน่ พอได้ซื้อเหยื่อมาด้วยนะครับเหยื่อไม่มีเนี่ยมันช่วงนี้คือมันค่อยค่อๆว่ายแค่นี้เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเนี่ยออช่วงมันทุ่งหรือแบบออกทุ่งแต่เดี๋ยวเวลามันสวนเข้ามาเราไย่อยาบรีบก,บกอมนันน่าห่วงแล้วไงอย่าเพิ่งพิงข้าวมันนะมีเรื่องแล้วเม <laughs> ื่อวานกูคนเดียวเลย อ่างนี้ครับมี่ยบอกว่ามีสิบก็ไม่ได้จกอย่า,อย,าอย่าหลอกลวงประชาชนครับพี่ครับลวงประชาชนคับพี่